เล่าให้ฟังเลยนะเรื่องนี้เพราะว่าคนไปหากันเยอะมากพอพี่เล่นกับคนนี้นะตอนแรกพี่ไม่รู้หรอกเขาก็จิกผมพี่แล้วก็ลากพอตบ
อืม
ตบจริง
วาย
เจ้
ๆตบครึ่งมือ
ย
อุ้ย
พี่ก็ตัวสั่นนะกลัวมากกลัวมาก
เออ
ถามเรื่องนี้ใช่ไหมว่าจะไม่พูดแล้ว
เอออันเนี้ย
โอ้พูดแล้วเดี๋ยวเป็นข่าวใหญ่เลยเนี่ย พอดีลูกหนูมันกำลังมีปัญหาอยู่เนี่ยขอยืมพี่สักสองวันเท่านั้นพี่มารู้ทีหลังว่ายืมทั่ววงการพี่ว่าน่าจะมียี่สิบล้าน
ไปทั่วเลย
ฮะ
หนูโดนสามล้านอีกคนโดนสามแสน
โอ้โห
โอ
รู้จักหมดอีก้คนโดนสองแสนอีกคนโดนแสนห้า ทั่ววงการเลย
เรื่องขับรถของแกเนี่ยทำให้คิดเนี่ยพี่ตั๊กเคยเล่าให้ฟังว่ามดเมื่อก่อนพี่ขับรถผ่านอยุธยาใจพี่ไม่ค่อยจะดีเลยว่ะผ่านตรงนี้ที่ไรใจไม่ค่อยดีเลย
อ๋อเรื่องนั้นใช่ไหมโอ๊ต
อืม
สาวๆพวกนี้หลายคนยังไม่เกิด
ยังไม่เกิดมโนไม่น่าจะเกิด
รถคว่ำไงรถคว่ำ
รถคว่ำพี่ตั๊กเลยรถคว่ำ
อืม ตอนสาวๆเนาะ
เออรถคว่ำที่อยุธยาเดี๋ยวนี้ถนนมันก็เปลี่ยนไปหมดแล้ว
ที่อยุธยา เออ
นะคะก็คว่ำตอนนั้นเนี่ยพี่ก็เป็นข่าวหน้าหนึ่งไทยรัฐอยู่ อาทิตย์เป็นอาทิตย์เลย
อืม
ครับ
แล้วก็เนื่องจากอายุมันน้อยไงยี่สิบสามเองตอนนั้นนะยี่สิบ
อ๋อตอนนั้นยี่สิบสามพี่
อืม
สามเอง
พี่ขับรถไป ไป
ไม่ไม่พี่ไม่ได้ขับมีคน
นั่งรถกอง
มีคนขับในกองถ่ายไปนั่ง
มีคนขับให้ด้วย
เออ
รถเขาไง
โอ
เออ
แล้วก็คว่ำ
้
แล้วก็คว่ำเรียกว่าหักหมดเลยตรงเนี้ย
โอ้
อ๋อทุก
กระดูกเชิงกรานหักกระเพาะปัสสาวะแตกแล้วก็แล้วก็อะไรเนี่ยกระดูกขาตรงนี้หักใส่น็อตด้วย
อ๋อพี่ใส่ตั้งแต่
โอ้
เขาก็ดึงไส้หมอเขาบอกเขาสาวไส้ออกมาเลี้ยงใหม่
ยี่สิบสาม
โอ้โห หนักเลย
ตั้งแต่ หายนะ งานตึมเลย โอ้โหงานเยอะเลยตอนนั้นน่ะตอนนั้นเรียกว่าเป็นหนักมาก
อืม
อืมแต่ตอนนั้นพักฟื้นก็นานอยู่
นะคะ มันมันเด็กไง
อืมมันเด็กมันก็จะ cover
สามเดือนแล้วก็เดินแยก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 
อ๋อเหรอหมอ cover เร็ว
ขาขาขาสั้นนิ้วด้วยนะขา
โอ้
อ๋อเหรอ
ไม่เท่ากันด้วยนะ แล้วไม่รู้มันยาวเท่ากันมาได้ไงเพราะมันเด็กไง
ตอนแต่ยี่สิบสามทุกอย่างมัน cover เร็วหมด
โอ
มันเร็
้
recover เร็วหมดอืม
วมันเร็วมากโอ้ตอนนั้นเป็นเป็นช่วงที่ชีวิตพี่โอ้ตอนนั้นแย่มาก
อืม
อืม
โอ้เรียกว่า ยังนอนอยู่ที่บ้านยังบอกเออถ้าแม่ถ้าแม่นะเอา ดี ดี ที เขาเรียก ดี ดี ที นะไอยา
ยา
อยากฆ่าแมลง
ยายากันยุง
กันยาแมลง
สมัยก่อน
อยู่ตรงนั้นนะจะกินแล้วเพราะมัน
รับตัวเองไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้
มันรับตัวเองไม่ได้มันทรมานมันเดินไม่ได้ไง
อืมอืม
มันเด็กอะแล้วเด็กเนี่ยชีวิตยี่สิบกว่าเนี่ยมันมีความสุขกำลังเพ้อฝัน
มันกำลังแบบ fresh เลย
เรากำลังเป็นนางเอกที่มีชื่อเสียงอยู่ดีหมอบอก ไม่รู้ว่าขาคุณจะเท่ากันหรือเปล่า
อืม
ขามันสั้นไปนิ้วแล้วอยู่จะมันยืดออกมาเท่ากันได้ไง
มันกลับมาเท่ากันยังไงก็ไม่รู้เรื่อง
เออกระดูกมันเร็วมาก
แต่ปรากฏว่าหลังจากอุบัติเหตุครั้งนั้นน่ะ เชื่อไหมมยุรากลายเป็นขวัญใจมหาชนไปเลย
อืม
โอ้โหงานเยอะมากตอนนั้นแบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะคือแบบมันโดนแรงๆไง
อืม
อืม
โดนแรงๆแล้วชีวิตมันก็ดี
ครับแต่กลัวก็เลยกลัวการเดินทางไปอยุธยาจนถึงวันนี้ยังกลัวไหม
แต่เมื่อ ไม่เขาเจออีกเธอ
จริงๆเนี่ยมันมันไม่ได้กลัวอยุธยาแต่กลัว คนอื่นขับรถ
อืม
มากกว่าพี่จะเชื่อมั่นตัวเอง
อ๋อมันเลยกลาย
ก็
อืม
พี่ขับรถเร็วนะไอ้หลานเนี่ยลูกหลานเนี่ยเขาตามไม่ทันบอกอา
อืม
อืม
ตาขับรถเร็วมาก แต่เราเชื่อมือเรา
เราเชื่อ
คุณหนุ่ยขับพี่ยังไม่เชื่อเลย
อ๋อเหรอ
อ๋อ <laughs> คุณหนุ่ยนั่งนะพี่จับ คุณหนุ่ยเวลามีน้ำคุณหนุ่ยหรอกมันเหมือนเมียขี้บ่นอะ
เออเออเออ
อืม
เหมือนแต่เมียมันขี้บ่นมะ
อืม
ผู้หญิงมันต้องขี้บ่นใช่ไหมแล้วก็นั่งนั่งแล้วก็คุณหนุ่ยหลบหน่อยคุณหนุ่ยหิน คุณหนุ่ยอะไรเงี้ยแกก็ตุ้ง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 ไปของแกตามเรื่องตามราวผู้ชายเขาไม่ละเอียดเท่าเรา
แต่ปรากฏว่าวันดีคืนดีในปีที่น้ำท่วมจำได้ไหมพี่ตั๊กก็ผ่านตรงนั้นอีก
อืม
แล้วเชื่อไหมมันก็เกิดเหมือนจะเกิดอุบัติเหตุ
เกิดอุบัติเหตุอีกเหรอ
อี
อีก
เหรอ
จริงๆเวิร์กพอยต์
ไม่พี่ไปกับ Workpoint
อ่า
พี่ไปกับ Workpoint ไปแจกของ
ไปแจกไปแจกของน้ำท่วม
อืม
แล้วแล้วปรากฏว่าขับกันมาตุ้งตุ้งเรากำลังจะพลัดไปโอ้โหพี่กลัวขี้แตกขี้แตกเลยนะปรากฏว่ารถข้างหน้ามีริว
อืม
ริวจิตสัมผัสเขานั่งแล้วมันเหวี่ยงปั๊บลงลงเป็นลงไปเลยอ่ะ
อืม
เหรอ
อืม
เออพี่ก็เกือบตอนนั้น
แต่พี่ไม่เป็น
คือ
ไปแจกของไม่เป็นไรตรงนั้นเลย
อะไร
ตรงนั้น
ตรงจุดที่เคยเกิดเหตุตรง
อำเภอนครหลวง
โอ้เหรอ
อืมนั่นแหละน่ากลัว
โอ้ก็เลยกังวลเลยไม่ไปอีกแล้วไม่เอาแล้ว
ใช่ไม่ไปแล้ว
ต้องขับอ้อมเลย
ไม่ไปเลย
โอ้
ต้องขับอ้อมจังหวัดอยุธยาเลยไหมคะ
แต่ไปอะไรมันก็เสียวไส้ทุกทีนะตอนนั้นโอ้โหเรียกว่า
อืม
น่ากลัวมากตอนนั้นน่ากลัวมากถ้าไปรื้ออ่านประวัติตอนนั้นน่ะก็คงมีคน
อืม
นะ
ดู
ครับ
นะคะตอนยี่สิบสาม
พี่ตั๊กเมื่อก่อนพี่ตั๊กไปถ่ายละครเขาหยงเขาใหญ่ก็ไปหมดเหรอ
ไปแล้วก็ขับรถเอง
จริงป่ะที่พี่ตั๊กอันนี้คนเมาส์ก็บอกพี่ตั๊กอ่ะตอนนั้นตอนสาวๆตอนเป็นดาราใหม่ๆซื้อที่ดินเขาใหญ่ไว้แล้วลืมไปว่าซื้อที่ดินไว้แล้วกลับมาอีกทีมันมูลค่าไปร้อยร้อยล้านแล้วจริงไหม
ใช่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
จริงจริงจริง
แหม
นางซื้อเอาไว้แล้วไม่รู้ตัวเองถามสิ
จริงเหรอ
ซื้อก็ไม่รู้สิมีเงินไม่รู้ได้ไงล่ะ
แต่ไม่คิดว่ามันจะ
ว่ามัน
ต้องรู้
ราคาขึ้นขนาดนี้
ไม่คิดว่ามันราคามันจะขึ้นขนาดนี้
ค่ะ
ก็ก็ไม่รู้ตอนนั้นก็ไม่รู้
เห็นไหม
โอ้ตอนนี้ยังอยู่ไหมครับหรือขายไปแล้ว
ก็ก็เฉือนเฉือนไปบ้าง
แสดงว่าซื้อไว้เยอะซื้อ
เอ อ
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะไม่มีดีเยอะขนาดนั้น
ไว้เยอะ
แต่ก็เมื่อก่อนออกไปถ่ายละครก็ซื้อไว้อย่างเงี้ยเหรอพี่ตา
ใช่ ใช่เอ๊ะใครมาขายไม่รู้ตอนนั้นญาติมาขายอู้ตอนนั้นไม่กี่แสนนะ
เลิศเนาะ เออ
อืมถูกสมัยนั้นมันไม่ได้แพงมาก
ไม่กี่แสนเออใช่แล้วตื้นนิดเดียวเอง
อืม
อืม
เลี้ยวเข้าธนรัตน์ก็
ถึงเลย
ถึงเหรอ
เดียวอืม
โอ้โห
โอ้อยู่บนธนรัฐ
แต่ซื้อไว้ตั้งแต่สมัยพี่ตั๊กเล่นละครเล่นหนังเล่น
ว้าว
เออสมัยนั้นก็ไม่กี่
ละครเนาะ
เออโอ้นานแล้วนานนานมากแล้ว
บาท
อืม
มีโฉนดด้วยนานมาก
อืม
อืมแต่บอกว่าพี่เองก็เคยถามว่าเคยโดนหยุมหัวอะไร
อืม
โอ้โหไอ้เรื่องหยุมหัวนี่จะเล่าให้ฟัง
เคย เออ
พี่ไม่ได้คิดอะไรเลยนะ
อืม
มันมีเรื่องหยุมหัวกันใช่ไหมกับน้องขวัญอุสามณีเราเราไม่เอ่ยชื่อ
ใช่
อืมอืม
คู่กรณีเขานะปรากฏว่าเราว่าเออเรานั่งนั่งอยู่นั่งอยู่ริมหน้าต่างนะเดี๋ยวจะ ไปออฟฟิศเอ๊ะทำอะไรดีเออคุยเรื่องหยุมหัวดีกว่าพี่ก็เอากล้องตั้ง
อืม ก็ตั้งไลฟ์
กล้องตั้งเออไม่ไม่ไลฟ์ก็ก็อัดเป็นคลิปอะนะ
ไลฟ์เลย นะ
เรื่องหยุมหัวนี่มันมีมันตั้งนานแล้วนะปรากฏว่าเล่าให้ฟังเลยนะเรื่องนี้เพราะว่าคนไปหากันเยอะมากว่าเรื่องอะไร ละครเรื่องนี้พี่เล่นเป็นเมียนักการเมือง
ครับ
อืม
แล้วพระเอกคนนี้ลูกครึ่งอย่าไปเอ่ยชื่อเขานะเดี๋ยวเขาตายเดี๋ยวเขาโอ้โหสงสารเขา
แต่เรื่องผ่านมานานแล้ว ละนานมากๆแล้วนานมาก
มานานแล้วแล้วบางทีคนเข้ามาใน TikTok ก็บอกแม้เรื่องตั้งนานนะมาพูด ไอ้คนนั้นน่ะไม่ได้ดูว่าเขามีกรณีกับขวัญอุสามณีอยู่พี่ก็เลยเอาเรื่องนี้ขึ้นมาพูดเขาเล่นไม่เป็น
ๆอืม อ๋อ
เชื่อไหมน็อตเชื่อไหมพี่พอพี่เล่นกับคนนี้นะตอนแรกพี่ไม่รู้หรอกเขาก็จิกผมพี่แล้วก็ลาก
อืม
พี่บอกเฮ้ยหยุดหยุด
เล่นจริงเล่นจริง
เล่นจริง
หยุดเดี๋ยวซ้อมซ้อมก่อนซ้อม
เออเออ
ซ้อมก่อน
ซ้อมพี่บอก เล่นอย่างนี้พี่เล่นไม่ได้เลยพี่กลัวมากเลยเพราะพี่ไม่เคยโดนใครมาลากผมอย่างนี้
เออเออเออ
เขาก็โอเคครับโอเคเขาก็ไม่พูดเลยพอถ่ายจริงดึงอีกโอ้ยโอ้โห
ดึงอีก โกรธโกรธโกรธ
เพราะว่าผมเนาะ
แต่เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจแต่เขาไม่รู้วิธีการเล่นหรือเปล่าครับ
ไม่เขาวิธีการเล่นเขาไม่รู้
อ่าเขาไม่รู้วิธีการเล่นยังไงให้ safe
เขาเล่นไม่เป็นเขาแล้วเขาก็พูดบอกว่า ผมยั้งมือไม่ได้
เออ
แล้วเวลาเล่นมันขึ้นจริงๆเลยนะ
อารมณ์มันไปอารมณ์
อ๋
ตายแล้วพี่พี่
มันไป
อกลัวจริง
กลัวขี้แตก
เออ
บอกเฮ้ยทำไมทำขนาดนี้เสร็จแล้วปรากฏว่าพอตบ
อืม
ตบจริง
วาย
เจ้
ๆตบครึ่งมือ
ย
โอ้ย
ไอ้เหล้าใน TikTok เหล้ายังไม่หมดนะ
อืม
ตบครึ่งมือพี่บอกพี่กลัวมากแล้วพี่ก็รุ่งขึ้นจะมีถ่ายพี่ก็ตัวสั่นนะพี่ก็โทรไปบอกผู้กำกับ
มันเจ็บนะ
พูดเลยแล้วกันผู้กำกับ
อืม
คิง
อืม
พี่กลัวมากเลยคิงช่วยดูบทหน่อยคิงช่วยบอกเขาหน่อยสิว่าพี่กลัวมากครับครับครับปรากฏว่าเขาก็ยังเล่นอยู่เสร็จแล้วพอเจ้า
อ้าว
เจ้าของละครอ่ะ
อืม
ชื่อดังอ่ะ
อืม
อืม
ก็เมตตาไปเปลี่ยนบทให้
<laughs>
ว่าไม่ให้มีความ
เปลี่ยนบทเลย
ไม่ให้โดนเออ
รุนแรง
ไม่มี
ไม่คน
เออ
เพราะว่าเขาตบจริงๆ
เออ
อ๋อเขาตบพี่จริงๆแล้วตอนนั้นพี่หน่อยเลยไหม
ก็กลัวดิเราก็กลัวเรา
เฮ้ยกลัวดิ
กลัวเป็นเราเราก็กลัว
ไม่กล้าเล่นแล้วดิใช่ไหมเออ
กลัวมากกลัวมากครูบอกว่าพอรุ่งขึ้นจะถ่าย
อืม
พี่ก็ไม่กล้าไปไงพี่ก็เล่าให้คุณหนุ่ยฟังปรากฏว่าพอไปถ่ายบางก็มีบางคิวคุณหนุ่ยเขาก็ไปยืนยืนดู
อืม อืมต้องไปเฝ้าเลยไปคอยดูเลย
ต้องไปเฝ้าภรรยา
แอบดูไปเฝ้าเฮ้ยคุณหนุ่ยเหรอ
<laughs> ทำไมทำไม
เฝ้าแค่นั้นแหละแกไม่เคยตีกับใครหรอก บางที
ก็อาจจะไปดูว่า
นี่เริ่มถามเริ่มว่าสามีแล้วคืออย่างนี้ เวลาแกไปดูเนี่ยแกก็ได้แค่นั้นเขาก็แหมเขาเป็นใคร
อืม
ลูกผู้ดี
อืม
อืม
เขาไม่มีหรอกบางวันพี่ถามเขาว่ายังไงคุณหนุ่ยถามจริงคุณหนุ่ยเคยต่อยกับใครไหมผมไม่เคยต่อยใครบอกต่อยดิคุณต้องต่อยกับคนดิเป็นผู้ชายก็ใช่ป่ะ
เขาไม่มีโวยวายหรอก
เฮ้ยเป็นผู้ชายต้องต่อยเว้ย ใช่ป่ะ
พี่ตั๊กอยู่กับพี่หนุ่ยเหมือนเพื่อนแล้วเนาะคุณหนุ่ยเหมือนแบบอยู่เหมือนเพื่อนแล้วอย่างพี่ตั๊กเอาจริงนะเป็นพี่ตั๊กเป็นคนที่แบบไม่ได้จะสุงสิงอะไรกับใครมากมายคือจะวันดีคือดีเธอ
โอ้ยเหมือนเพื่อน
<laughs> เขาโดนโทรทวงเงินด้วย <laughs> ที่โดนโทรทวงเงินรู้สึกว่าคนในวงการก็โดนกันเยอะอ่ะ
อะไรนะ จะถามเรื่องนี้ใช่ไหม
เออ
ว่าจะไม่พูดแล้ว
อันนี้
โอ้พูดแล้วเดี๋ยวเป็นข่าวใหญ่เลยเนี่ย
<laughs>
เอออย่าไปพูดเลย
พี่เป็นคนไม่ยุ่งกับใคร
พี่เขาไม่ยุ่งกับใครไง
ใช่พี่ไม่ยุ่งกับใครอยู่แล้วอยู่แต่ครอบครัวตัวเอง
คุณวูดดี้เขาถามพี่ในนั้นอ่ะกลายมันก็กลายเป็นไวรัลเรื่องพี่เป็นคนไม่มีเพื่อน
อืม
น็อตพี่ไม่มีเพื่อนนะพี่ไม่คบใคร
อืม
ไม่ใช่ว่าไม่มีใครคบกับพี่นะแต่พี่เลือกคน
อืม
พี่มีก๊วนน้องกลุ่มหนึ่งที่เล่น
อืม
กอล์ฟด้วยกัน
กอล์ฟกับพี่ น่ารักมากเลยพี่ชอบอย่างนี้แล้วรุ่นน้องมันก็น่ารักอ่ะคือเล่นกอล์ฟจบก็ต่างคนต่างกลับบ้านพี่ก็มีของพี่อยู่ไม่กี่คน
อืม คือสังคมของพี่อยู่แค่นั้น
สังคมอยู่แค่นี้เพราะพี่เป็นคนไม่เที่ยวไม่ดื่ม
อืม
พี่ก็เลือกคบคนปรากฏว่า <laughs> เล่าได้ป่ะเนี่ย
<laughs> ก็แล้วแต่เราไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขา
ไม่ต้องเอ่ยชื่อใคร
เออไม่เอ่ยชื่อมันก็มีความที่ไม่ไม่ยุ่งกับคนในวงการก็มีอยู่คนหนึ่ง พี่กำลังสระผมอยู่ เออเขาเรียกพี่
อืม
กำลังสระผมช่างก็อยู่บนหัวเต็มหมดพี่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 เออหนูเดือดร้อนเงินมากเลยเนี่ย ฮะ แล้วแล้วไงแล้วจะให้พี่ช่วยอะไรพอดีลูกหนูมันกำลังมีปัญหาอยู่เนี่ยหนูเดือดร้อนมากหนูจะเอ่อขอยืมพี่สักสองวันเท่านั้น
อืม
เขาเป็นคนที่ดูแล้วน่าเชื่อถือ
อืม
ครับ
น่าเชื่อถือเห็นปุ๊บเราไม่มีทางเชื่อว่าเขาจะไม่นั่น
อืม
แล้วพี่ก็ลืมคิดไปนิดหนึ่งว่าคนเนี่ยที่มันช็อตเงินเนี่ยแสดงมันต้องไม่มีเงินเลย
อืม
อืม
ถูกไหมมันต้องศูนย์อย่างเราอ่ะเราคนมีตังเราจะมีกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาบัญชีโน้นบัญชีนี้ถูกไหม
อืมแล้ว
อืม
ถูก
มันจะไม่ศูนย์เราก็ลืมคิดไปเราก็อ่ะอ่ะเหรอแล้วไงสองวันใช่ไหมโอเคโอเค เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พูดได้ไหมเพราะพี่กำลังไดผมอยู่ไม่ได้พี่ต้องเดี๋ยวนี้เลยเพราะว่าเออ
เอ้า
อืม
ลืม ไอ้ความที่เขาเป็นคนน่าเชื่อถือเราก็เลยบอกโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นั่นให้อ่ะเขาก็โทรมาอีกเสร็จแล้วโอเค โอนให้เขาไป
พี่โอนให้เขาไป
โอ้
เงินนะอยู่ในกระเป๋าเรานะจำไว้เลยนะอยู่ในกระเป๋าเรา
มันเป็นของเรา
ถ้าเราใจอ่อน เราจะให้เขา
อืม
อืม
เพราะเขาพูดว่าลูกไง
อืม
พี่เป็นคน
อืมเราเข้าใจ
อ่อน
ใจอ่อน
หัวอก
อ่า
เรื่องลูก
คนเป็นแม่เนาะ
อ่า
ลูกกับหมา
อืม
อ่า
อืม
เออ
ลูกกับหมาอย่ามาคุยกับพี่
อืม
อืม
พี่ใจอ่อนเรื่องลูกกับหมาพี่บอกลูกลูกกำลังมีปัญหาอย่างเงี้ย
อืม
พี่ก็โอเคโอเคพี่ก็โอนให้เขาไปแต่มันก็เป็นแค่แสนเดียว
อืม
อืม
แสนหนึ่งเออโอเคโอนไปสองวันสองวันนะโอเคสองวัน
สองวันผ่านไป
สองวันก็แล้ว ทวงก็แล้วสามวันวันที่ยี่สิบเดี๋ยวคนนั้นจะโอนมาให้วันที่ยี่สิบห้าวันนี้ นั่น ปรากฏว่าพี่มารู้ทีหลังว่ายืมยืม
ไปทั่วเลย
ทั่ววงการพี่ว่าน่าจะมียี่สิบล้าน
ฮะ
จริง แล้วปรากฏพี่ไปคุยอีกคนหนูโดนค่ะหนูโดนสามล้าน
พี่พี่
โอ้โห
อีกคนโดนสามแสนรู้จักหมดอีก้คนโดนสองแสนอีกคนโดนแสนห้า
โอ
ทั่ววงการเลย
โอ้โห
พี่เลย ต่อพี่สงสารเขานะแต่ถามว่าเอาเงินไปทำอะไร
อืม
อืม
ทำไมมันใช้เงินเยอะขนาดนี้
ต้องเยอะขนาดนี้
เอาเงินไปทำอะไร
เออ
คนเราเวลาเราอยู่เราทำงานเราก็ต้องมีเงินเก็บบ้างนะ
ค่ะ
ถูก
ก็ไม่มีใครได้คืน
อ๋อจนถึงวันนี้
จนถึงวันนี้ไม่ได้คืน
ยังไม่มีใครได้คืน
ไม่มีใครได้คืน
จนเมื่อกี้หนูส่งมาให้พี่ดูเห็นป่ะ
เออแล้วแล้วมันน่ากลัวตรงไหนนะวันดีคืนดีมันจะมี เอส เอ็ม เอส เด้งขึ้นมาว่า
อืม
ดาราคนนี้เบอร์นี้ได้กู้หนี้นอกระบบคูแคสคูแคสหนี้นอกระบบอะไรไม่รู้นะเป็นเอสเอ็ม
มันก็คือเป็นนอกระบบค่ะ
เอส มา แล้วก็ ใช้คุณเป็นคนค้ำประกันคุณจะต้องมาพี่อ่านได้แค่นี้แต่พี่ไม่กดเข้าไปดู
อืม
อ๋อใช่เพราะมันเออไม่ก็
พี่ไม่กล้ากด เสร็จแล้วปรากฏว่าไอ้ลูกน้องพี่คนหนึ่งพี่พี่อ่านหรือเปล่าหนูได้ เอส เอ็ม เอส มันดันกดเข้าไปดูมีบัตรประชาชนเขาด้วย
ว้าย้
โอ
อยู่ใน เอส เอ็ม เอส แล้วไม่มีการคาดขีดอะไรเลยน่ากลัวมาก
แล้วจริงๆ
อ๋อ
แสดงว่าเขากู้
แล้วมันเป็นมิจฉาชีพหรือยังไงหรือเขาไปกู้นอกระบบจริงๆก็ไม่รู้
พี่ว่าเขากู้หนี้นอกระบบ
เขาไปกู้นอกระบบด้วย
น่าจะไปกู้จริงๆโอ้
เพราะใช้บัตรประชาชนตัวจริง เพราะพี่ตีกระเทียมก็โดน
จริง
อ๋อ
อืม
โดนหมดเลยเพราะงั้นก็
โดนกันหลายคน
อันนี้เรื่องนี้มันจะสอนให้รู้ว่าถ้าเราจะให้ใครยืมจริงๆมันให้ได้นะ
อืม
พี่นิดเดียวถ้าพี่นั่งอยู่ในรถแล้วแล้วแล้วนั่งคิดอะไรของพี่นะ
ถ้าไม่ได้สระผมอยู่
พี่จะไม่ให้
อ่าถ้า
ถ้าไม่ได้
ไม่
ไม่ได้ถ้าไม่
นั่งสระ
ได้สระ
วุ่นวาย
ผม
ผม
อะไรอยู่อะเออ
นี่มันเหมือนตัดสินใจเร็วแล้วปรากฏว่ามีดาราคนหนึ่ง
เออ
โดนเหมือนพี่เลยโดนเรื่องลูกเหมือนกันแล้วโดนตอนที่เขาอยู่เมืองนอกแล้วโอนเขาโอนเดี๋ยวนั้น
อือหือ
เหมือนกันนั่นโดนเป็นสามแสน
โอ้โห
โดนไปสามแสนแล้วก็เวลาโทรถามเขากำลังนั่งวิปัสสนาอยู่กำลังอยู่วัดกำลังทำวิปัสสนาเอ๊ะทำไมเรื่องเหมือนกันเลยวะ
เออ
เอาเขาบอกว่ามันวิปัสสนา
เรื่องเดียวกันเลย
เรื่องเดียวกันทุกอย่างเหมือน
อยู่
กำลังวิปัสสนาอยู่
กันหมด โอ้
พี่ก็เลยตอนหลังพี่ก็เลยแบบก็ไม่อยากโทรพี่ก็คุยกับทนาย
อืม
กำลังคุยกับทนายอยู่
อืม
ก็จะฟ้องร้องกันหรือว่า
ใช่จริงๆถ้าเราทำบุญเราทำได้นะ
อืม
เราทำได้นะเงินเงินแค่นี้เราก็สร้างโบสถ์สร้างวิหารแต่ว่า ไม่ชอบคน
ทริกกี้
พูดไม่จริง
อืม
อืม
ไม่ชอบคนผิดคำพูดไม่ชอบ
อืม
อืม
โกหก
อืม
ถ้าบอกเลยหนูมีเมื่อไหร่แล้วหนูจะใช้พี่จะไม่รอ
อืม
นี่ขอสองวัน
แต่มาบอกสองวัน
อ๋อ
ขอสองวันเท่านั้น
คือเดือดร้อนจริงๆเราเข้าใจได้
เราเข้าใจได้นะเราก็ช่วยนะเราก็ช่วยได้นะ
เราเข้าใจได้ อืม อืม
แต่ว่าพอยืมเยอะนี้อันนี้อันนี้น่าคิดแล้ว
มันไม่ใช่แล้ว
น่าคิดแล้วว่าเรา
นะน่าคิดแล้วนะ
มันมูลค่ามันเยอะเกินไปเอาไปทำ
อาจจะเป็นเหยื่อ
ใช่ใช่
อะไรอ่ะขนาดนั้น
ยี่สิบล้าน
ก็ไม่รู้อ่ะใครบางคนก็รู้แล้วล่ะใครที่เคยโดนยืมมันก็คงรู้
เออ
เขารู้แล้ว
แล้วล่ะนะฮะ
นะ
โอ้